นางเอกสาวสวย เบลล่า ราณี มอบถังออกซิเจนจำนวน 30 ถัง ให้วาวา ณิชาช่วยผู้ป่วยโควิด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สวยทั้งภายในและภายนอกจริงๆ จนชาวเน็ตยกให้เป็นนางฟ้าของสังคมไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณี เนื่องด้วยเจ้าตัวมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงิน บริจาคสิ่งของ เธอคนนี้ลงมือช่วยเต็มที่ ยิ่งตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในประเทศไทยยังคงระบาดหนัก ทำให้ทุกภาคส่วนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ล่าสุดสาวเบลล่าขอช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบริจาคถังออกซิเจนจำนวน 30 ถัง มอบให้กับนักแสดงสาววาวา ณิชา เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดโควิด-19 ซึ่งสาววาวาได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณพี่เบลมากๆ มากถึงมากที่สุด ที่ส่งถังออกซิเจนจำนวน 30 ถัง และอุปกรณ์ในการต่อครบชุด ซึ่งตอนนี้หายากมาก และเคสเร่งด่วนที่ต้องการออกซิเจนเยอะมากๆ ที่ทีมเราได้รับแจ้งและเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในทุกวัน ขอบคุณแทนผู้ป่วยทุกท่านค่ะ โดยทางด้านสาวเบลล่าก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ เป็นกำลังใจให้จิตอาสา ทีม และผู้ป่วยทุกคนนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมร่วมอนุโมทนากันอย่างล้นหลาม